สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะคัดเลือกบอนสีปีกกินรีนะครับที่เป็นไซส์ใหญ่ๆนะครับมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมวันนี้มีหลายกระถางนะครับผมที่มานำเสนอนะครับ มาเริ่มต้นกันที่กระถางแรกนะครับสำหรับกระถางนี้เป็นปีกกินรีทรงใบเรียวยาวนะครับผม กระถางนี้นะครับผมมีจำนวนต้นอยู่ที่ บอนสีปีกกินรีกระถางนี้นะครับผมได้ต้นใหญ่ๆประมาณ หกเจ็ด ต้นเลยนะครับผม สำหรับกระถางแรกนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมท่านท่านใดที่ชอบใบแก่จัดใบเรียวยาวกะ เอฟกระถางแรกเลยนะครับ มาต่อกันที่กระถางที่สองนะครับสำหรับกระถางที่สองนี้จะเป็นใบค่อนข้างที่จะดกกว่านะครับผมท่านกระถางนี้นะครับผมมีอยู่ แปดเก้า ต้นเลยนะครับ นี่ครับได้หลายต้นแล้วก็มีชุดหัวไปด้วยนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเท่านั้นนะครับผมสำหรับคนที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆนะครับผม มาดูกระถางนี้กันนะครับผมสำหรับกระถางนี้ใบค่อนข้างที่จะสวยและก็ เป็นสีชมพูค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผมแต่ว่าได้ต้นใหญ่นะครับผมสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของเพิ่นนะครับ นี่ครับสำหรับจำนวนต้นเพิ่นมีห้าหกต้นรวมทั้งหน่อที่กำลังงอกขึ้นนะครับผมนี่ครับ เป็นบอนที่มีชุดหัวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมถ้าชอบจำนวนต้นเยอะก็เลือกเอาหรือว่าเลือกกระถางใดกระถางหนึ่งก็ได้นะครับเนื่องจากต้นฟอร์มพอๆกันนะครับสำหรับเดี๋ยวผมพาไปดูไซส์ใหญ่ๆไซส์อลังการนะครับเผื่อมีท่านใดเผื่อมีท่านใดชอบแบบ ใหญ่ๆไปตั้งแบบอลังการอยู่ทางหลังนู้นนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปดูต้นที่ใหญ่ที่สุดในคลิปนี้เลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากเป็นไซส์อลังการค่อนข้างที่จะ มีฟอร์มกอที่ใหญ่มากๆเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบ ฟอร์มกอใหญ่นะครับเดี๋ยวพาไปดูจำนวนต้นของมันนะครับผม สำหรับกอนี้นะครับผมเป็นกอละห้าร้อยที่เปรียบเทียบให้ดูฟอร์มของเขานะครับผมว่าใหญ่ห่างกันแค่ไหนนะครับผม นี่ครับมาดูกอนี้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบต้นใหญ่ๆกอใหญ่ใบใหญ่นะครับผมกอนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับผมเนื่องจาก เป็นต้นที่มีความผิวนะครับผมลายค่อนข้างที่จะชัดเจนใบหนาใบแข็งใบมันวาวนะครับผมเป็นฟอร์มกอใหญ่หลายต้นนะครับผม สำหรับกระถางนี้มีประมาณยี่สิบกว่าต้นแต่ว่าได้ต้นใหญ่ๆเท่าประมาณนิ้วชี้หรือว่านิ้วก้อยนะครับผมเนาะบางต้นนี้บางต้นนี้ใหญ่เท่าหัวนิ้วโป้งมือเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่มีแต่ต้นใหญ่ๆหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นไม้คัดพิเศษนะครับเป็นต้นใหญ่จะขายอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งนะครับนี้ท่านใดที่อยากได้ต้นใหญ่ๆนะครับผมท่านยี่สิบต้นนี้ปกติเขาจะขายกันต้นละร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผมเนาะถ้าซื้อไปเป็นชุดอย่างนี้จะคุ้มนะครับท่านใดที่ไปแยกไปขยายพันธุ์ไปทำจำนวน แนะนำเลยครับผมกระถางนี้ไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดอยากได้ฟอร์มที่ลดหลั่นลงมานะครับผมมีกอนี้นะครับผมนำเสนออันนี้ก็เป็นฟอร์มกอค่อนข้างที่จะใหญ่ ค่อนข้างที่จะใหญ่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับผมมีสิบกว่าต้นได้ฟอร์มใหญ่จะขายอยู่ที่ หนึ่งพัน รวมส่งนะครับผมใบนี้ประมาณเท่าฝ่ามือเลยนะครับแต่ละใบส่วนนี้เป็นใบหอกเรียวยาวด้วยนะครับผมนี่แทรกออกมาแบบนี้นะครับ มีจำนวนต้นถึงสิบกว่าต้นใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ จำนวนต้นประมาณสิบกว่าต้นแล้วก็มีหน่อแทงขึ้นรอบๆเลยนะครับ สำหรับกอละพันมีสองกระถางให้เลือกนะครับผมอันนี้ขายราคาเดียวกันนะครับเนื่องจากมีจำนวนต้นหรือว่าฟอร์มใกล้เคียงกันมากนะครับผมท่านใดที่พลาดกระถางใดกระถางหนึ่งก็สามารถที่จะกระถางที่สองนี้ ไปแทนกันได้เลยนะครับ มาชมฟอร์มความสูงเท่าๆกันเพียงแต่ว่าจำนวนต้นอาจจะน้อยกว่า กอละพันห้านะครับผมอันนี้ก็ได้หลายต้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ละใบของเพิ่นนั้นค่อนข้างที่จะเป็นใบเรียวยาวผิวสวยนะครับผมสลับกระถางนี้มีจำนวนอยู่สิบกว่าต้นใหญ่เลยนะครับผมความสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเลยนะครับผมกระถางนี้จะขายอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย รวมส่งนะครับอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ไปตั้งโชว์ไปตั้งประดับนะครับผมเนื่องจากใบค่อนข้างที่จะผิวและสวยนะครับ สำหรับจำนวนต้นของเพิ่นมีประมาณสิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านแต่ว่าได้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีสองกระถางให้เลือกนะครับผมฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ขายราคาเดียวกันเพราะว่าฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับผม อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับผมเนาะให้เลือกเอาเองแล้วกันนะครับหรือว่าขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ดูต่อกันที่กระถางนี้นะครับกระถางนี้ ใครที่ชอบต้นใหญ่ๆนะครับผมใบใหญ่ตัวนี้ก็เป็นต้นที่สวยอีกต้นหนึ่งนะครับผมสำหรับกระถางนี้ มีอยู่ประมาณสิบต้นนะครับผมท่านแต่ว่าในต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับใบใหญ่ความสูงพอๆกันเลยนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับจะขายอยู่ที่ เก้าร้อย รวมส่งนะครับผมอันนี้ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมท่านใดชอบราคาไหนก็เลือกเอาเด้อครับผมวันนี้คัดสรรแต่กอสวยๆที่มีหัวใหญ่มาให้ทั้งนั้นเลยนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ